ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งบรรณารักษ์ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สอง หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้เข้ารับการประเมิน นายนิติโชคธรรมวรี ตำแหน่งบรรณารักษ์ พนักงานราชการ ห้องสมุดประชาชน อำเภอพนา ข้อมูลพื้นฐานห้องสมุดประชาชนอำเภอพนา ห้องสมุดประชาชนอำเภอพนาสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตั้งอยู่หมู่หนึ่ง ตำบลพะเหลา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพนา การให้บริการ ห้องสมุดประชาชนอำเภอพนา จัดทำข้อมูลสารสนเทศของห้องสมุด โดยใช้โปรแกรมเว็บไซต์ห้องสมุดประชาชนภายใต้ระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ การให้บริการในห้องสมุดประชาชนนั้น มีบริการยืมคืน บริการรับสมัครสมาชิก บริการอินเทอร์เน็ตด้วยสัญญาณ ไวไฟ เผยแพร่กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ข้อมูลพื้นฐานด้านอื่นๆ เกี่ยวกับการศึกษาตามอัธยาศัย แผนปฏิบัติงานห้องสมุดประชาชนอำเภอพนา มีการศึกษาข้อมูล กฎหมาย ระเบียบ คำสั่ง และแนวทางที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการจัดทำแผนให้แล้วเสร็จตามกำหนดเวลา โดยคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ถูกต้อง ครบถ้วน ง่ายต่อการเข้าใจ สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้ ความสำเร็จของการปฏิบัติงาน ห้องสมุดประชาชนอำเภอพนา จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ ภายในและภายนอกห้องสมุด รวมทั้งจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้เคลื่อนที่ร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายในปีที่ผ่านมาดังต่อไปนี้ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอพนา พร้อมด้วยครูกศนตำบล และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ออกบริการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน และพูดคุยกับผู้ดูแลบ้านหนังสือชุมชนให้มีความเข้าใจในบทบาท ภารกิจ การดำเนินงาน พร้อมทั้งแนะนำการจัดสภาพแวดล้อมให้ร่มรื่น เหมาะสมต่อการใช้บริการ ทั้งหมด สี่ ตำบล จำนวน แปด แห่งด้วยกัน สอง โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยได้มีการบูรณาการ การส่งเสริมการอ่าน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ และการเรียนรู้ตลอดชีวิต พร้อมทั้งประสานงานร่วมกับภาคีเครือข่าย เข้ามาจัดกิจกรรมส่งเสริมร่วมกัน เพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของการอ่าน รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด สาม โครงการส่งเสริมการอ่าน ผ่านสื่อออนไลน์ ห้องสมุดประชาชนอำเภอพนา จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ ในช่วงแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ปรับรูปแบบกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้เข้ากับสถานการณ์ โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ สี่ โครงการ สอง เมษายนวันรักการอ่าน สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ห้า โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ณ โรงเรียนบ้านจันลาน ตำบลจันลาน อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ หก โครงการบรรณสัญจรสร้างการอ่านเสริมการเรียนรู้ บรรณารักษ์พร้อมด้วยครูกศนตำบล ออกพื้นที่ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้เด็กและเยาวชน ประชาชนทั่วไปในพื้นที่ห่างไกลตัวอำเภอพนา ที่ไม่สามารถเข้ามาใช้บริการห้องสมุดได้ ช่วยให้ผู้รับบริการเกิดความสนใจและเห็นความสำคัญของการอ่าน ร่วมเป็นวิทยากรการฝึกอบรมค่ายคนดีศรีอำนาจเจริญ ของศูนย์ฟื้นฟูสถานภาพทางสังคมจังหวัดอำนาจเจริญ สาขาอำเภอพนา รุ่นที่ หนึ่งถึงสาม ณ หอประชุมอำเภอพนา บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอพนา ได้รับเชิญเป็นวิทยากรโครงการ เสริมสร้างคุณค่าภูมิปัญญาผู้สูงอายุ ใส่ใจวิถีชีวิต โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลพะเหลา สาธิตการทำถุงฟักทองการบูรและดอกมะลิจากกระดาษทิชชู่ เก้า บรรณารักษ์ร่วมโครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อพัฒนาทางกาย จิต สมองของผู้สูงอายุ สกลอำเภอพนา สาธิตการทำผ้าขนหนูพับเค้ก และเข็มกลัดดอกมะลิ ณ กศนตำบลไม้กร และกศนตำบลพะเหลา สิบ ได้รับเชิญเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลไม้กร สิบเอ็ด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด บรรณารักษ์เล็งเห็นความสำคัญของการอ่าน โดยเฉพาะการพัฒนาห้องสมุดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างหลากหลาย เพื่อส่งเสริมสนับสนุนสร้างแรงจูงใจ และกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนประชาชนทั่วไปเห็นความสำคัญของการอ่าน การเขียน การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ พัฒนาทักษะต่างๆของตนเองให้มีศักยภาพ สิบสอง บรรณารักษ์เข้าร่วมกิจกรรมพิธีทำบุญตักบาตรในวาระต่างๆ